สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องด่วนผู้ป่วยโควิดเสียชีวิต1ราย เป็นเจ้าหน้าที่ล่ามแรงงาน ผู้ป่วยล่ามแรงงาน เดินทางกลับมาจาก ซาอุดิอาระเบียเสียชีวิตที่โรงพยาบาลราชวิถี1รายหลังติดเชื้อและเดินทางกลับมารักษาตัวที่ประเทศไทย รายงานข่าววันนี้วันที่ 18 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีเปิดเผยว่านายหมัดมะมินอายุ 54 เจ้าหน้าที่ล่ามกระทรวงแรงงานประจำกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียที่ติดเชื้อโควิด -19 และส่งตัวมารักษาในประเทศไทยโดยได้เดินทางกลับมาเมื่อช่วงเดือน ที่ผ่านมาด้วยเที่ยวบินพิเศษเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลราชวิถีเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาขณะนี้อยู่ระหว่างเดินทางไปรับศพเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านพักย่านคลอง 6 สำหรับนายหมัดมะมินนี้เป็นล่ามประจำสำนักงานแรงงานในประเทศซาอุดิอาระเบียอายุ 54 ปี เป็นคนไทยมุสลิมที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีบุตรชาย2คนอยู่ที่กรุงริยาดก่อนหน้านี้มีอาการป่วยเนื่องจากติดเชื้อโควิด -19 และได้รักษาตัวอยู่ในห้อง ICU นานกว่า1เดือนจนมีอาการดีขึ้นจนแพทย์ระบุว่าตรวจไม่พบเชื้อโควิดแล้วและได้กลับมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลราชวิถีเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาพบว่าภาพรวมอาการป่วยยังคงทรงตัวซึ่งล่ามได้ปฏิบัติงานอยู่ในสำนักงานแรงงานมานานกว่า 22 ปีมีผลงานได้ช่วยแรงงานไทยทั้งในซาอุดิอาระเบีย คูเวต บาห์เรน เลบานอน มามากมายทั้งนี้วันที่ 18 กันยายน ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยว่า สถานการณ์โควิด พบผู้ป่วยรายใหม่ 7 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 3,497 ราย หายป่วยแล้ว 3,328 ราย เสียชีวิตสะสม 58 ราย โดยผู้ป่วยเดินทางมาจากประเทศบังกลาเทศ 1 ราย ซาอุดิ 4 ราย กาตาร์ 1 ราย ปากีสถาน 1 ราย สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของทางช่องนะคะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็คอมเมนต์รัวๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ